ถ่ายทางโน้นนะทางโน้น
ค่ะ วันนี้จะพาไปเก็บบวบ
ถ่ายต้น
กับแม่หมวย
ต้นต้นน้องต้นน้อง
ไหนไหนแม่ไม่ไม่ค่อยเห็นเลยจับเอ่อเห็นแล้ว เก็บ ใส่ตะกร้า ลูกอยู่ตรงนี้แม่เอาแล้วใช่ไหม เก็บไอ้ถั่ว
เอาแล้วนู่นไปถ่ายตรงโน้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น
ต้น ไปต้นโน้นอ่ะ
ถั่วพู นั่นแม่แม่ลูกนึง นี่นี่นี่ นี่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 ไหนเอาให้ขึ้นดูหน่อยสิมองไม่เห็น เอา แม่ เก็บถั่วพูด้วย อันนี้คือผักที่วัดนะคะ แม่ถั่วพูฝั่งนี้เยอะเลยนี่เอาถั่วพูก่อนไหม อืม เยอะ เนี่ยเต็มไปหมดเลย
นี่ปุ๋ยปุ๋ยกองปุ๋ยเต็มเลยแม่คีมองไม่เห็น
นี่อันนึงแม่ ข้างบน
จะเอาบวบตัวน้องไป หรือไม่คีจะเก็บ
เอาเลยไม่เอาเลยแม่แม่เก็บเลยหนูแม่ยังไม่ล้างนะ
ไม่คีจะเก็บไหม เนี่ยสวยมากเลยเนี่ยพอดีพอดี
ค่ะเออนี่โชว์กล้องหน่อย กำลังโตวันนั้นหนูเห็นแล้ว
มีเยอะเลยแต่ว่ายังไม่แก่
นี่นี่แม่ลูกหนึ่งหนูว่าจะมาเก็บวันนั้นหนูก็กลัวว่ามาเก็บก่อน
อันนี้
อันนู้นเอาไหม หรือว่ารอให้มัน
มันยังไม่แก่รอก่อนอันนั้น
รอมันโตก่อน
เสียดายมันอยู่ในตู้ก็เยอะเลยนะ ผักไม่เยอะเลย
ให้มันโตอีกหน่อย
ตรงนั้นก็เยอะเลย
มีอะไรให้เก็บแม่เห็นดอกฟักทองเต็มเลยเราไปเก็บฟักทองกันเถอะ ไปเก็บฟักทองเหลืองเต็มเลย เก็บเข้ากล้องหน่อย หลายสาย แม่อันนี้ต้นอะไร นั่นน่ะเดินไปดูหน่อยแล้วก็อ้อมไปนู่นก็ได้
ไหน ไปไปถ่ายแม่คีไหมล่ะ
แม่ชีไหน
นู่น
ทำอะไรเนี่ยเนี่ยต้นอะไรแม่เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ต้นอะไร
เนี่ย
จ้า
มันจะเป็นขมิ้นหรือว่าว่าน
อ๋อพริกกำลังดกเลย พริกขี้หนู นี่
ไม่ขี่เขา
ไปไกลจัง
นั่นอ่ะ
<laughs> ไหน
ไปไหม
ทำอะไรนะ
แล้วก็ไปใส่ฝุ่น
อ๋อไม่เอาหรอกเราไปไปอุ้ยทางนี้มันไม่น่าเดิน
มันรกมากเลยนะ
ใช่เดี๋ยวกางเกงเปื้อนไป แม่หันเข้ากล้องหน่อยสิมันพันอะไรอย่าเพิ่งตัด ตัดแล้วเหรอ
นี่
ตัดแล้วเหรออ๋อ อ๋ออันนั้นนี่เป็นลูกยาวๆฟักทอง
อันนี้จะเป็นลูก
เออมันเป็น
แต่มีลูกเยอะเลยเยอะอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นนู่นนู่นนู่นลูกยาว
ใช่ อืม ดอกฟักทอง
เก็บผักตอนเช้า
ใช่บรรยากาศ ดีดี
บรรยากาศยามเช้า
นี่ก็เป็นลูกแล้ว
ลูกมันยาวยาว
ใช่ ลูกนั้นยาวมาก นี่ฟักทองพันยาว บรรยากาศดีนะคะที่สวนวัดป่าดงแคน บรรยากาศตอนเช้าดีมากๆเลย อยู่แล้วดีมีความสุขนะคะที่นี่ ยอดมันไม่เอาเหรอแม่ หรือเอาแต่ดอก
แกงเหรอ
ไม่ถามดู
ใส่แกงสิ
ถามดูเฉยๆปกติเห็นแม่เอายอดมันด้วย
ไม่อยากเก็บหรอกเพราะว่ามันเอาไว้นานไม่ได้
อ๋อมันไม่เหมือนดอกใช่ไหม
มันเอาไว้นานไม่ได้ดิ
อืมนั่นดอกนะ นี่ละเยอะเลย ฝั่งนู้นก็เยอะอันนั้นไม่เอาแล้วแม่ เอาไหม หุ่นเต็มเลย ข้างในมีอีกหรือไม่อยากเข้าไปแล้ว
พอละเอาเท่านั้นแหละเอาบรรยากาศไอ้ของนี่ก่อน
จ้ะ นี่ ฟักทองกับบวบเต็มตะกร้า ไม่เต็มเท่าไหร่ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแก่แล้วเก็บไม่ทัน เก็บไม่ทันก็เลยแก่ เอาไว้ทำพันธุ์ได้ไหม นี่ มะละกอก็กำลังเป็นดอก มะละกอ นู่น เยอะเลย เวลาจะตำมะละกอก็ เก็บสดๆจากต้น นี่แม่ชีม้วยพามาเก็บผักบุ้งนะคะ จะเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดง ผัดมาม่า อยากกินผักบุ้งกับส้มตำพรุ่งนี้เก็บไปไว้ เป็นทำกับข้าวพรุ่งนี้เช้านะคะ วันนี้ตอนเย็นแล้วเราไม่ได้ฉันแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็มาหาวัตถุดิบไปไว้ โอ้ย <laughs> ลงสระ ถ้าเราลงเก็บในน้ำได้จะมีแต่ยอดสวยๆเลยไหม <laughs> ในน้ำมีแต่ยอดสวยๆ
ลงไปทางน้ำเหรอ
<laughs> บรรยากาศดีมากเลยตอนเย็น
มันไม่มียอดงามจะให้แม่ชีถ่ายรูปหรอก
เออ แต่วันนี้ผักมันไม่ค่อยมียอดสวยๆเหมือนคราวก่อนละคราวก่อนมีแต่ยอดสวยๆนะ แต่ช่วงนี้ก็พอได้กินอยู่ แต่จะหายอดสวยๆเหมือนเมื่อก่อนก็คงไม่ค่อยมีแล้ว เอาพอได้ไปผัดก็พอ